สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญดังนี้ กองทัพเรือปากีสถาน จัดการฝึกผสมทางทะเลแบบพหุภาคีรหัสอามาน 2025 กองทัพเรือปากีสถาน เป็นเจ้าภาพการฝึกผสมทางทะเลแบบพหุภาคีรหัสอามาน 2025 ระหว่าง 7-11 กุมภาพันธ์ 68 บริเวณน่านน้ำนอกชายฝั่งกรุงการาจี และทางตอนเหนือของทะเลอาหรับ โดยมีกำลังพลเข้าร่วมการฝึกและสังเกตการณ์จาก 60 ประเทศ และการฝึกในครั้งนี้มีเรือรบจำนวน 13 ลำจาก 11 ชาติ เข้าร่วมการฝึก ได้แก่ กองทัพเรือบังกลาเทศ กองทัพเรือจีน กองทัพเรืออินโดนีเซีย กองทัพเรืออิหร่าน กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น กองทัพเรือซาอุดิอาระเบีย กองทัพเรือมาเลเซีย กองทัพเรือโอมาน กองทัพเรือศรีลังกา กองทัพเรือสหรัฐ และกองทัพเรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ การฝึกดังกล่าวมุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถในการรักษาความมั่นคงทางทะเลร่วมกัน การส่งกำลังบำรุงทางทะเล การป้องปรามการกระทำอันเป็นโจรสลัด การค้นหาและกู้ภัย และการป้องกันภัยทางอากาศ สหรัฐและญี่ปุ่นยืนยันถึงการส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจ นายอิชิบะ ชิเงรุ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เดินทางเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการระหว่าง 6-8 กุมภาพันธ์ 68 ในการนี้ได้หารือร่วมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐณกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ออกแถลงการร่วมกันเพื่อยืนยันถึงความมุ่งมั่นในความร่วมมือภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่เสรีและเปิดกว้างอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวเข้าสู่ยุค New Golden Age ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น ผ่านการเพิ่มความร่วมมือในด้านต่างๆ โดยในด้านความมั่นคงนั้น สหรัฐยืนยันจะช่วยปกป้องอธิปไตยของญี่ปุ่นบริเวณหมู่เกาะเซงกากุ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างญี่ปุ่นและจีนในทะเลจีนตะวันออก การยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ อาทิ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และระบบคลาวด์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลระหว่างกัน รวมทั้งการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องปรามและตอบโต้ การเพิ่มจำนวนการฝึกและการซ้อมรบเสมือนจริง โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น นอกจากนี้มีการหารือเกี่ยวกับการดำเนินการเคลื่อนย้ายกำลังพลของกองทัพสหรัฐประจำญี่ปุ่นบนเกาะโอกินาวะ ไปยังศูนย์ฝึกฟูเทนมะ Replacement Facility ในเมืองนาโงะและแผนการย้าย Marine Corps Air Station ที่เมืองฟูเทนมะด้วย กองทัพเรือจีนเริ่มทำการทดสอบอากาศยานที่จะประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน Fujian กองทัพเรือจีนและสถาบันการบินกองทัพเรือจีน เริ่มทำการทดสอบอากาศยานที่จะประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน Fujian ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพเรือจีน และจะขึ้นระวางประจำการในอนาคตอันใกล้ โดยเรือบรรทุกเครื่องบิน Fujian จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่ใช้ระบบปล่อยอากาศยานแบบแม่เหล็กไฟฟ้า โดยทีมผู้ฝึกสอนได้ใช้เครื่องบินลำเลียง Y7 ในการฝึกสอนแบบจำลอง การฝึกดังกล่าว มุ่งเน้นการฝึกอบรมนักบินให้มีความเชี่ยวชาญสำหรับการปฏิบัติภารกิจพิเศษบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกองทัพจีนว่า เครื่องบินประเภทใดบ้างที่จะประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจเป็นเครื่องบิน J15 เครื่องบิน J35 และเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าทางอากาศ KJ600 ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ